แล้วถ้าเกิดผลของคำวินิจฉัยตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการยุบพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไหมครับ
ตรงนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการไปยื่นในการยุบพรรคการเมืองบางพรรคหรือไม่ซึ่งนั่นก็หมายจะต้องมีการพิสูจน์นะครับในกระบวนการของระบบไต่สวนเนี่ยนะฮะว่ามีพยานหลักฐานหรือมีความเชื่อมโยงหรือมีพฤติการการกระทำต่างๆที่เข้าข่าย หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในแง่ของผู้ร้องเนี่ยก็มีโอกาสสูงอยู่แล้วล่ะที่อาจจะมีคนไปร้องในลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับ กระทบกับการแก้มาตรา112ไหมครับ
ในแง่ของมาตรา 112 นั้นเนี่ยก็ต้องดูในสองส่วนนะครับ ในแง่ของตัวบทกฎหมายเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องไปพิจารณากันในเรื่องของการเสนอยติเข้าสู่สภานะครับโดยพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภา นะเพราะฉะนั้นในแง่ของการพิจารณาของสภานั้นเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้กระทบสักเท่าไหร่แต่ว่าประเด็นที่สองในส่วนของการที่จะเป็นเรื่องของการถกแถลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการพิจารณากฎหมายในสภาก็ดีหรือว่าการถกแถลงนอกสภาต่างๆก็ดีอันนี้ก็จะต้อง มีประเด็นที่จะต้องระมัดระวังว่าจะไม่ให้ ไปผิดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
อาจารย์ครับแล้วแบบนี้เรื่องของการชุมนุมที่อาจจะมีขึ้นในอนาคตเนี่ยคงจะต้องระมัดระวังอะไรกันมากขึ้นหรือเปล่าครับหรือจะสามารถชุมนุมได้ไหมครับ
คือการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับถ้าเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธต่างๆนะแต่คราวนี้พอมีการชุมนุมถ้ามีประเด็นหรือพฤติการที่คล้ายคลึงนะครับกับทางคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปดูนะว่าในพฤติการในคำวินิจฉัยยังไงนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ถูกร้องแล้วก็เครือข่ายหรือไม่เพราะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะนี่ถ้าเป็นบุคคลหรือกลุ่มที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับก็มีโอกาสที่อาจจะมีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้งก็ได้นะคราวนี้ถ้าเป็นกลุ่มเดิมนะครับก็อาจจะต้องไปดูนะฮะว่าอาจจะมีการดำเนินคดีความตามกฎหมายอื่นๆไหมเพราะการชุมนุมครั้งหนึ่งเนี่ยบางครั้งมันจะไปเกี่ยวกับกฎหมายหลายๆอย่างด้วยนะครับไม่ได้เฉพาะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่แน่นอนว่า ถ้ามีผู้ไปร้องต่างๆก็อาจจะมีการหยิบยกเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้มาด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังขึ้นสำหรับการชุมนุมต่างๆนะครับ